กราบสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ขอโทษทีค่ะ หายไปตั้ง2 วันแน่ <laughs> โอ้ยลืมอัดคลิปลงช่องแดงพี่น้องเอ้ยกันยังว่าอยู่ว่า เอ๊ะมันลืมอีหยังเนาะฉันลืมอีหยังเนาะมันก็เลยแบบไปเคลียร์ช่องแดงอ้าวฉันลืมลงคลิปตัว นี่ <laughs> ต้องลงวันละ1คลิปอย่างน้อยนะคะ <laughs> โอ้ยตายตายตายเนาะอ่ะ โอ้โห หายกันไป2 วันมีเรื่องอะไรมาเมาท์มอยแม่ <laughs> อุ๊ย วันนี้ก็เรื่องใหญ่อยู่นะ เรื่องใหญ่อยู่นะแม่ ก็แบบเมาท์มอยแบบขำๆอะเนาะ <laughs> ก็เรื่องแรกก็มาประเดิมกันที่พี่ดิวเลยเนาะ โอ้โห แม่เอ้ย <laughs> เมื่อคืนนี้ไปแบบไปแวะดูพี่ดิวไง เห็นทางแบบลูกเพจเนาะ ลูกเพจที่น่ารักส่งมานะคะ ส่งมาว่า เฮ้ย ผอ.เนี่ยไปดูแบบพี่ดิวหน่อย พี่ดิวอยู่บนเวที2 รุม 1 <laughs> โอ้ย ผอ.ก็ไปที่บัดเนี่ย โอ้ยตายตายแล้ว2 รุม 1นะ แต่พี่ดิวก็ไม่ตายใหม่ค่ะ <laughs> ลากนะคะ ลากทั้งสองมาตบกลางสี่แยกเลยค่ะ <laughs> โอ้ยตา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 ย นี่แหละเนาะ เขาบอกว่ากระดูกมันคนละเบอร์อะ กระดูกมันคนละเบอร์ คือแบบว่า ยังไงอะแบบ อยากจะไปแซะเขาก่อนไง อยากจะไปแซะเขาก่อน โดนเขาแบบตบกลับอะ เหยียบด้วยนะ <laughs> แรงอะ แรงมาก เมื่อคืนเนี้ยพอไปนั่งฟังอะ คือแบบ <laughs> คือโดนหลายดอกมาก <laughs> แบบ ไอ้ ลิเกก็แบบ โอ้โห พยายามจะเนาะ พูดแบบ สาลงสาระ แต่แบบก็แบบกัดเขาเนาะ กัดเขาไง ไปเหยียดเพศเขาไง ไปเหยียดเพศค่ะ แล้วก็พอเหยียดเพศเขาเสร็จเนาะ เขาก็แบบ ลักตบค่ะ <laughs> ขย้ำเลยจ้ะ พี่ดิวขย้ำเลยเมื่อคืน <laughs> โอ้โห พี่ดิวขย้ำแรงมาก <laughs> ฉันหาแฟนหล่อกว่าเธอได้จ้ะ <laughs> ดูโปรไฟล์เขาด้วยหนู ดูน้ำหน้าเขาด้วย แหม ยืนกัน2คนนี่ กูแยกออกเลยว่าใคร แบบพระเอกอะมึง ดูพี่ดิวแบบรูปร่างหน้าตาฐานะความสามารถนี่โอ้โหพระเอกมาก แล้วอีกคนที่ได้ชื่อว่าพระเอกนะคะอู้ ดูโปรไฟล์แล้วแบบ <laughs> ขำอ่ะแม่ขำเนาะขำมากก็ไม่รู้จะว่ายังไงละเนาะ <laughs> ติ่งฝั่งนั้นก็แบบโอ้โห จะแบบเขาเรียกอะไรอะแบบ จะบูลลี่เขาก็ไม่ได้ไง บูลลี่เขาไม่ได้ หน้าตาเขาดีผิวพรรณเขาดี เนาะหุ่นเขาก็โอ้โหตอนนี้เล่นหนังคายอ้อแบบโอ้โห พี่ดิวแกฟิตหุ่นแบบซิกแพคเอยแบบลีนมาก <laughs> แถมเขาเป็นผู้บริหารอีกเก่งอีกรวยอีกเงินเยอะอีก <laughs> จะไปแบบ ติ่งทางนั้นก็จะไปบูลลี่พี่ดิวก็บูลลี่ไม่ได้อีกไง <laughs> จะไปบอกว่า ไปดูชีวิตตัวเองก่อนดีหรือยังเอาก็บูลลี่เขาไม่ได้อีกไง พี่ดิวเขาก็ชีวิตดีไง <laughs> เพิ่งถอยเบลลี่ไปอะเธอ <laughs> โอ้ยตายแล้ว <coughs> โอ้ ตาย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  แต่ว่ายังไงล่ะเธอ คือแบบ <laughs> โดนลากมาตบกลางสี่แยกเมื่อคืน <laughs> ฉันเห็นแล้วฉันก็หัว ฉันหัวแห้งมือคืนนี่แหม่ นั่งหัวอยู่ผู้เดียวกิกกิกกิกจนผัวถามว่าเธอหัวลอยอีหยังสันวะ <laughs> ก่อนนอนเมื่อคืนนี้ก็คือก่อนนอนก็คือตัดคลิปลงปั๊บ รู้เลยว่าเช้านี้แม่ง ต้องมีดราม่า เดี๋ยวทัวร์อาจจะมาลงเพจกูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ I don't care ค่ะ พอลงคลิปไปปุ๊บตื่นเช้ามาปึ้งโอ้โหพันเมนค่ะแม่ <laughs> พันเมนเลยจ้า <laughs> ตามอ่านแทบไม่ทันค่ะตามอ่านแทบไม่ทันเลยพันเมนแต่ใดๆนั้นพันเมนก็เป็นเอกฉันท์นะคะว่า <laughs> เป็นกำลังใจให้พี่ดิวพี่ดิวทำถูกต้องแล้วค่ะ <laughs> รักพี่ดิวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็คือ 99% ของคอมเมนต์นะคะก็คือรักพี่ดิวจังเลยค่ะ <laughs> ก็ นะ แบบ พี่ดิวก็จัดหนักจัดเต็มเนาะโอ้โห แบบว่า สุดมาก สุดมากค่ะเมื่อคืนแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วอะ ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วเพราะว่ามันแบบ พอได้ยินปั๊บอ้าวช็อตนี้กูต้องตัด <laughs> <laughs> ช็อตนี้กูต้องตัดไม่ตัดไม่ได้นะคะ พูดแล้วขำ ตื่นขึ้นมากับแบบโอ้ยพันเมนอะไรเงี้ย <laughs> ตื่นขึ้นมากับพันเมนน่ะแม่ <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบโอ้ตายแล้วตอบไม่ไหวหรอกเนาะแบบ มันคอมเมนต์มันเยอะอ่ะมันตอบไม่ไหวแล้วก็ถ้าตอบเยอะไปก็เดี๋ยวพี่มาร์คก็จะแบบ จำกัด การเมนอีก <laughs> โดนบล็อกเมนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็แบบ ได้แต่นั่งดูก็ตอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอไม่ตอบใครก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะมันตอบมากไม่ได้ถ้าตอบมากเดี๋ยวแบบพี่มาร์คบอกอีก <laughs> นะอันนี้ก็เป็นเรื่องขำขันของเมื่อคืนนี้ <laughs> คือแบบ ได้ใจมากแม่เอ้ยได้ใจสุดๆ แล้ววันนี้ก็ ตื่นเช้ามาก็มีเรื่องให้ขำขันอีกนะคะก็ได้ข่าวว่า นางไปทำ เสริมสวยนะคะช่องแคบ <laughs> หุยผู้ชายพาไปเลยนะแม่ <laughs> หูยนั่งหน้าตาระริกระรีผู้ชายพาไปนะคะ ไปรีแพร์โอ้ยตายแล้ว โอ้โห คุณหมอก็จัดหนักจัดเต็มค่ะจัดหนักจัดเต็มมากแบบว่ามีนวัตกรรมอะไรมีวิวัฒนาการอะไรนะคะจัดให้หมดเลยแม่จ๋า จัดแบบ จัดหนักจัดเต็มเพราะมันแบบผ่านสนามรบมาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คุณหมอก็จัดให้เลยค่ะจัดแบบว่าแบบ เนาะมีอะไรก็เอาเข้าไปลูกเอาเข้าไป <laughs> ก็งงเนาะถ้าแบบ อันนี้ผ่าเคสผ่าคลอดนะ ผ่าคลอด ถามว่าทุกคนก็ทำได้ไหมทุกคนก็ทำได้แหละ แต่ผ่าคลอดเนี่ย ช่องคลอดอ่ะมันขยายไหม มันไม่ขยายเหมือนคลอดธรรมชาติอ่ะถ้าธรรมชาติช่องคลอดนี่มันขยายใหญ่อยู่แล้ว คือ สมควรที่จะไปทำรีแพร์ เนาะคนที่คลอดธรรมชาติเนี่ยสมควรที่จะไปทำรีแพร์ สมควรมาก แต่คนที่ผ่าคลอดเนี่ย เขาจะแบบมีความฟิตอยู่ นะ <laughs> แต่ถ้าฟิตแล้วยังต้องไปทำอีกเนี่ยโอ้ย นะ ก็ นะ <laughs>